ไม่แน่จริงไม่ทำหรอกถึงได้ชื่อนายโนตตลอด สวัสดีครับ <laughs> ผมครับผมนายโนตคนเดิม วันนี้เรามาขายข้าว ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ 100% เหมือนเดิมนะครับล็อตนี้จะเข้ามาประมาณ วัน10ที่15ขึ้นไปของกลางเดือนนี้ขึ้นไปนะครับ ประมาณเกือบ2 ตัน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 เลย เราก็มีจัดส่งเช่นเคย คุณซื้อ 1 ถัง 15 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ เราจัดส่งให้นะครับ แล้วก็ราคาเป็นเช่นไรก็เหมือนเดิมเลยราคา 1 กิโลกรัม 35 บาท 1 ถัง 480 บาท 1 กระสอบ 50 กิโลกรัม 1,600 บาท ราคาเดิมครับ เรากำลังจะเข้ามาล็อตใหม่ เพราะว่าล็อตก่อนหน้านี้หมดแล้ว หมดจนแบบที่บ้านจะไม่มีกินเอง ขายข้าวหมดนะครับ อันนี้ก็ไว้รอน้องเขามารับตั้งนานแล้วล่ะหนึ่งถังแพ็คไว้ให้ตั้งนานแล้วครับหนึ่งถังเดี๋ยวน้องที่บริษัทเนี่ยเราเอา เขาอยากได้หนึ่งถังเราก็โอเคให้น้องไป นอกนั้นก็ไม่มีเหลือแล้วครับ ขนาดคนงานยังไม่พอทานเลย ท่านใดสนใจนะครับออเดอร์เดอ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 สั่งจองกันไว้ก่อนได้เลยนะครับ เรา ยินดีจัดส่ง 15 กิโลกรัมขึ้นไป 1 ถังน่ะส่ง ทุกครั้งทุกรอบส่งเลยครับ แล้วก็หากท่านใดสนใจเนี่ย ก็สั่งเข้ามาเยอะๆ ผมจะได้สั่งสีเยอะๆ ถ้าเกิดออเดอร์เข้ามาก่อน ผมก็จะเผื่อไว้เลย เท่านั้นเท่านี้นะครับ ข้าวเราจะไม่สต็อกนะครับ ไม่มีสต็อก เป็นข้าวที่สีใหม่ตลอดเวลา และพอเราไม่ลมมอดไม่ลมยานะครับ มันทำให้โอกาสที่จะเกิดมอดนะครับ มันจะเร็วขึ้น ฉะนั้นเนี่ยคุณสั่งแค่พอทานเหมือนเดิม แล้วก็หากท่านใด อยากจะ ลองหุง ทานเนี่ยแบบบางคนอาจจะซื้อข้าวแบบ หุงสำเร็จทานประจำแล้วดูคลิปของเราแล้วอยากหุงทานเองเนี่ย คลิปต่อไป <laughs> ผมจะทำการ พาหุงข้าวหอมมะลิเราว่าเป็นยังไงวิธีการนะครับ หลายๆ ท่านก็รู้อยู่แล้วล่ะเคยหุงอยู่แล้ว แต่บางท่านเนี่ยไม่เคยซื้อ ข้าวเราหรือว่าอยากไม่เคยหุงข้าวเลย อาจจะอยากลองหุงเอง เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเล่นๆนะครับ พาหุงข้าวหอมมะลิทำยังไงให้น้ำพอดีเหมาะกำลังทาน นิ่มไปแฉะไปแข็งไป เดี๋ยวเรามีคลิปดีๆ มาให้ดูกันนะครับ วันนี้ก็ฝากข้าวหอมมะลิสุรินทร์ไว้ในใจท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ